มันไปหน้าไฟแมนแล้วรีบเข้าหลัง market เลย เข้าหลัง market เลยไปหน้าไฟแมนแล้วเฮ้ย
เออแล้วนะ
มันยิงอะไรของมันกัน
มันเห็นเราแล้วนะมันเห็นเราแล้วนะ
มีสองตัวนะแบงค์
มันอยู่ไหน
ตรงตรงกำแพงไฟแมนอะ
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว แบงค์คันนี้ป่ะยิงผีให้ดิ
ที่อะไรกูสกายจัด โอ้ยแม่งมันแหลกอะไบแหลกป่ะ
ถอยถอยไปตัว
แต่แหลกนะเนี่ย
เออเออเออไม่แหลกกูไม่แหลก
เฮ้ยสามคนสามคน
มันถอยไปมันถอย สองตัวมันสองตัวที่ตัวเกียตัว
ถามว่า
ที่เฮซิกนะตัวข้างหน้าเนี่ย
จะเคลียร์ผีก็เคลียร์ไม่ได้เอาปืนพกยิงเลยนะเอาโอเคปะ
ถอยแล้วถอยแล้วซิกถอยไปตัวหนึ่ง
ฮะ
มันอยู่กำแพงตรงที่มีถังขยะเนี่ย
มันแหลกกันแต่ ไม่ถามก่อนแหลกกันกี่คน
ทีแรก
แบงค์แบงค์กระโดดกระโดดข้ามไป market ได้ปะกระโดดข้ามวิ่งเข้าใน market อะ
โอ้ยเฮียกูตลอดเลยมึงโดดข้ามไปเองไม่ไหลหาลาก
มันถอยไปแล้ว เฮ้ยนี่ไง โอ้เฮีย
ตำรวจมีนะ
มันวิ่งเข้าไปแล้วเหรอนั่นอ่ะ
ยังยังยัง
แคนฟ้าแคนน้ำเงินแคนน้ำเงิน
มันยังอยู่เหรอ
วิ่งมาชิดกำแพงได้เลยอ่ะ
มันอยู่ชิดกำแพงใช่ไหม
มันอยู่จะแจ้อันนี้
มันอยู่ตรงตรงท่อน้ำอ่ะท่อดำอ่ะ
เออเออ
ฮะ
กำแพงก็มีนะท่อดำมันอยู่ตรงท่อ
แบงค์แบงค์แบงค์มาดูมุมนี้กูหน่อยถ้ามันวิ่งมาบอกกูเลยนะกูจะวิ่งมาไปชิดกำแพงข้างหน้าโอเค เอาไง
กำแพงไหนมึงจะไปกำแพงไหน
มึงก็วิ่งกันมาสักคนหนึ่งดีให้คน cover ให้
ตำรวจมีนะ
แบงค์
ผมแหลกผมวิ่งไม่ได้ผมแหลก
แบงค์แบงค์แบงค์อยู่นี่ไอ้แบงค์แบงค์ถอยมาถอยมาจะกระโดดข้าม จะเข้า market
เฮียมันมีตรงนี้อีกตัวนึงนะเนี่ย หน้ากูเนี่ย
โคตรแหลกเลยเนี่ยผมอ่ะ
มันวิ่งถอยกลับไปแล้ว
เดี๋ยวกูเข้า market ได้ละ
ดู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 
แตวไปดูหลังแตวดูหลังมันจะมาหลัง
ไม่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  ผมมี step โหดกว่านั้นแบงค์รอรอรอ รอกระโดดขึ้นสอบทรายเนี่ยแบงค์
มันวิ่งอยู่หน้าไฟแมนแล้วหน้าไฟแมน
กูตายเฮียเอ้ย
เฮ้ยโอ้เฮียผี
ในไฟในไฟ
ตาแจ้ตายผมยังเห็นตาแจ้เพิ่งตายเลยอะแม่งแหลก
ในไฟ ในไฟแบงค์
ตายไปตัวหนึ่งมันตายไปตัวหนึ่ง
ในไฟแบงค์เนี่ยประตู
หลังไฟมาหลังมามา
โรงพยาบาลมาว่ะโรงพยาบาลบีบมาอีก
ไอ้ไอ้ไบร์ทไบร์ทดูให้เพื่อนนี่
มองไม่เห็นมุม บอกอยู่
เอาไง
เดี๋ยวแต้วยืนอยู่ตรงนั้นระวังขาไว้ระวังขาไว้นะ ผมจะจัดการให้ไปดูให้
จะออกมายิงผมนะเนี่ยเล็งเล็งทำท่าเล็ง
ในโรงพยาบาลมาแล้วในโรงพยาบาลมาแล้วเดี๋ยวผมยิง
เอ้ยเอ้ย
แต่หลบก่อนหลบก่อนในโรงพยาบาลยิงล่อไปก่อนในโรงพยาบาลมันยิงไม่ได้ มันอยู่หน้าโรงพยาบาล อยู่ในไฟแมนอีกตัวนึง
หน้าโรงพยาบาลใช่มิทลี่ป่ะไอ้แบงค์
ไม่ใช่ในไฟแมนมิลิเทอรี่หน้าโรงพยาบาลนะ
โอ้ยเอ้ยตำรวจยิง
ตำรวจตายเอาแต่ตายเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ตำรวจตึกร้างแต่ถอยแต่ถอยเข้ามา โอ้หลายโอ้โหตึกร้างมาเต็มเลยแบงค์
แต่มึงต้อง
ตัวเลย
มึงต้องหาที่อะอยู่บนอู่ก่อนก็ได้เหี้ยวิ่งขึ้นอู่อะ
เว้ยเข้า market แล้วเกือบตาย
วิ่งขึ้นอู่ไปก่อนดิวิ่งได้เปล่า
เข้า market เลยเข้า market เลยแม่งเยอะมากเข้า
เข้า market เถอะเข้า market เถอะเยอะเยอะเยอะ
market เลยลุยลุย
อยู่โอ้ยเฮียแม่งผมเกือบตายเฮีย เอาไงแบงค์
จะรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไปเข้ามาใน market เลยกูแหลกเลยเร็ว
เข้ามาเข้ามาผีตามมา
แหลกมากอะแหลกจริงอะแหลก
แหลกจริง
แม่งม้าแม่งม้าด้วย
มึงแหลกป่ะไบร์ทมึงแหลกป่ะ
ไม่แลกกูไม่แลก
อยากเล่นไม่แหลกอะไอ้เหี้ยกูแหลกไอ้เหี้ย
เข้ามาละข้างหน้า market เลย
มันมีระเบิดเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไปมึงไปช่วยไดเอาไป ไปช่วยไดเอาไปไปกูไม่ไว้ใจเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีบังเกอร์มีบังเกอร์
กู แต่ไม่ค่อยใจเท่าไหร่เลยแม่ง ชอบตาย
แบงค์มึงโยกยิงขวากูยิงซ้ายโอเคอะ
โอเคโอเคนะกูขวานะ
ถ้ามันมาเออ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 
แต่เอาซ้ายอย่างเดียว
โอเคโอเค
เล่นยังไงก็ได้อย่าให้แม่งเข้ามาได้ เราต้องปิดไว้ได้เยอะที่สุด
ให้แต่แจมมาตุ๋ย มันประมาณสี่
แจ้งมาตุ๋ยเร็ว
ฝั่งละสอง
ฝั่งละสอง
ไอ้พวกไฟแมนนี่ไอ้พวกที่วิ่งมาใหม่เนี่ยคนละพวก
มาแล้วนะ
พวกที่มาใหม่เนี่ยมันพวกเดียวกันเหรอ
พูดกันพูดกัน
มันเข้าไปหมดแล้วยัง
เข้ามาตัวนึง
มันอยู่หน้า market ตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างในตัวหนึ่ง
เข้ามาแล้ว
เฮ้ยเดินตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเฮียกูโคตรแหลกเลยสัตว์ยิงได้ไงวะ
ตายหนึ่งนะ
แต่แต่แต่อย่าอยู่หลังโลไม้อยู่ที่เดิมมันแหละ
หลังไม้ยิงแตกตาย
ไม่ไม่น่าตั้งโลไม้อย่างนั้นน่ะตั้งโลไม้อย่างนั้นเสียเปรียบ
ไม่ไม่จะยิงมันไงจะโดดออกไปยิง ถ้าถ้าผมโดดออกไปยิงมันตายนะจริงนะ
ถ้าถ้าตั้งโลไม้อย่างนั้นน่ะเสียเปรียบสัตว์ ไปมึงข้ามฟากไปช่วยได้เอาไปกูคุมได้ว่ะ ซ้ายมาแล้วไปซ้ายมาแล้ว
ไม่มาไม่มา
เอามาดูอยู่
รอรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยเด้อเดินมาไม่พ้น แม่งมีคนมาข้างหลังอีก
ฉายสองหน้าแม่งเลย
เฮ้ยอ่ะตีน
ไฟฉายสองหน้าแม่งไอ้สัตว์ แสบตาไหมมึงแสบตาไหมแสบตาไหม แสบตาไหม
<laughs> สองมันไว้สองมันไว้
จะเข้ามา จะเข้ามาฮะ
เฮ้เฮ้
<laughs>
แม่งมีคนอยู่ข้างในในป่าอีกว่ะ
แซวใจเย็นดิ
จะวิ่งไปไม่ถึงเลย
เดี๋ยวเสียวโล่ไม้แตกว่ะ เอาไงแบงค์ ให้ผมออกระเบิดระเบ้อมันเลยไหม
มันเข้าไปช่วยเพื่อนมันไม่ได้แล้ว
มุมซ้ายเนี่ยผมระเบิดมันเลยดีกว่า
เฮ้ยไตหลบหน่อยกูติดไอ้ไตกูเฮ้ย อย่าแม่งอย่าจี้
มีระเบิดเหรอแต่มีระเบิดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรอรอรอยิงตัวหน้าประตูนะเดี๋ยวตัวฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมออกชาร์จแล้วเนี่ยเอานะ
เอาเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ
เอาเออ
เอางั้นเลยเหรอเฮ้ย
น่าน่าจะไหวอยู่ถ้าผมอยู่หลังโล่ไม้กระโดดไป
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบงค์แบงค์ cover มาประตูไว้แต่กูอ้อมอ้อม shelf นี้ไปยิงให้โอเค
เออเออ
เอายังกูแหลกนะเว้ยกูบอกก่อนกูเห็นภาพช้านะ
หนึ่งแต่เดี๋ยวแต่เอาแบบกระโดดไปยิงแบบเนียนๆนะผมแบบทำเป็นหนึ่งเอาเลยนะหนึ่งสองสาม
เออเออ
ตาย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  สวยสวยนั่นแหละ
เจ็บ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 ไล่ดิไล่ดิ
มันตายแล้ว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 ตัวหน้าเชลแต่เอลตายแล้ว
ไม่ไม่ตัวฝั่งนู้นนะเจ็บข้างนอกอ่ะ
สวยสวย
ออกไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็นแม่
ตาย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 
ใจเย็นเดียว เฮ้ย
ตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยวันลาวตาเหี้ยไปดูให้ก่อนนะกูขอไปเก็บของนะ
โอ้ยแม็ก แม็กกูหมดว่ะเอ้ยแบงค์เก็บเก็บมาเก็บมาเก็บไว้กูด้วย
เฮ้ยเอายามาส่งด้วยเอายามาส่งด้วยเผื่อมันมีข้างนอกอีกหมดยังวะ
เฮ้ยแบงค์หมดเลยสัตว์ ไม่แน่ใจผมว่าแกเคลียร์ละใกล้เคลียร์แล้วเหมือนกันอะ
มีคนมามีคนมา
เกิดอย่างไกลไอ้
ถ้าปืนไม่ติดตั้งทีละนัดนะมันตายไปแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เก็บของ
มันมีกระสุนสไนและปืนมันไปไหนวะเหี้ยกูถามไปเนี่ยฮะ
ดอกดอก
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย เก็บไปเลยเก็บเก็บเก็บเร็ว
เดี๋ยวได้แม็กว่ะ ไม่มีแม็กเลยอะ
มีอยู่สี่นัดเอาไหม สี่นัดเอาไหม มีไอตัวข้างหน้าตายอ่ะ
แม็กไอ้เหี้ยไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มีแม็กเอามาแบงค์
ลองลองออกไปดูป่ะไอตัวข้างหน้ามีตัวตายอีกตัวหนึ่ง เออตัวที่ผมยิงกันไปดูดิมีแม็กไหม
เฮ้ยเอางี้เอางี้ ทุกคนแม่คนนึงเดี๋ยวให้แต่ไปเก็บของ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้กำลังวิ่งไป คนให้แป๊บนึง
ดูฝั่งอันนี้ไว้เดี๋ยวผมออกไปดูให้ว่า
โอ้โหเฮ้ย
ยินบอดเหรอ
ทำไมยิงงั้นนะ
ไอ้เหี้ย aimbot ตัวหนึ่ง เอช ไอ จี
สัตว์สองนัดตายเลย ตึกตึก
aimbot อยู่บ้านแดงนะ
ไปดิไปแล้วไปเก็บของได้ นั่งนั่งหลังนั่งกำแพงหันหน้าหันกำแพงอ่ะ
ได้เลย
หันไปกำแพงอ่ะ เก็บเก็บแล้วกลับมาเลย
เฮ้ยมันไม่ใช่ aimbot หรอกวะแต่กูไม่ได้ใส่เกราะมายิงกูปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายเลยไอ้เหี้ย
เก็บไม่หมดว่ะ โอ้ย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 
เฮ้ยตั้งทำไมเลย
กดผิดจะตั้งโอ้โห
โหมันยิงมันยิงมันอยู่นอกเมืองยิงเข้าไป
โอ้ยโอ้ยเกือบครึ่งตัวยาขอยาหน่อยเฮ้ยหมดแล้วปั๊มเพนคนสุดท้าย
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เดี๋ยวเก็บอะไรได้มั้งเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ย เก็บปืนมาได้ยังไม่ได้ถอดแม็กกำลังจะเก็บแม็กแม่งยิงผมก่อนคุยเกือบตาย
ยิงยิงจากนอกเมืองเข้าไปอะนะ
โอ้ยไม่รู้มันมันยิงจาก
ใช่ไม่ใช่มันยิงมันยิงหลังมันยิงหลังไดเอลเลยมันยิงหลังไดเอลเลย
มันยิง
ไฟมาเออไม่ใช่
ข้าง
มันยิงน่าจะไฟอ่ะอู่อู่หรือ
อู่ดิอู่
มันอยู่อู่มันอยู่อู่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่เลย
ไฟเนี่ย
รีบเก็บของ
เมื่อกี้
อุ้ย เหี้ยอะไรกันวะแม่งยิงกันตลกตลกไงไม่รู้อะ
ไปไปมาเอามีแม็กนึงแตงสามสิบมาเอา
แล้วตายหมดเลยกู
ผมมีแม็กนึงกับอีกหนึ่งนัดนะมีสามสิบเอ็ดนัดทั้งหมด
แล้วที่แบงค์เปิดให้ไปไหนหมดที่มันมีออตรงเนี้ย
แบงค์
ฟ้าจะเลือกตรงนี้ทำไมมันมีแถบข้างๆ
เฮ้ย ผมว่าเราคอปกันดีกว่าว่ะแต่แจ้ตายเกอร์สองตัวแล้วเข้ามาเมือง
แอบตลบหลัง
แล้วจะกลับไปตอนไหนเนี่ย
ไม่ได้หรอกคอปเถอะ
ได้ของเยอะก็ครบเลย
แบงค์คอปอะพร้อมกันมาหนึ่งเอานะ
อย่าพึ่ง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 ทำอันนี้ก่อน
หนึ่งสองสามแล้วคอปเลย
อย่าพึ่ง
จะรออะไรแล้ว
ทำคอมให้พ่ออยู่แป๊บนึง
เหรอ
เออ เนี่ย
มาแล้วไม่ได้คอปแล้ว
มาเนี่ยไอ้แบงค์ต้องละไอ้เชี่ยมันต้องขับแล้วมันขับแล้ว
ไม่ได้ทองแล้ว
ทันแล้วทันแล้วไม่มา
ถ้าคอปก็คอปได้ประมาณคนหนึ่งอะถ้ามันไม่มี
ฮะจะท็อปยัง
เอส พี คอปคอปกันหนึ่ง
ครบเลยไอ้เชี่ยมันมาแล้ว
ยืนยืนขึ้นกันหนึ่งสองสามพร้อมกันอะมันเข้ามาไม่ทันหรอกมันไม่รู้
ฮะจะท็อปไหมไม่สู้เหรอมันไม่ได้โปรไง
ครบครบแล้วเฮ้ยเฮียกดแล้วห้าวิเนี่ย
เอาละหนึ่งแบงค์หนึ่งสองสามคอปคอปแล้ว
ไม่กดไม่ใช่
คอปแล้ว
มาเนี่ยซิกมา
คอปแล้ว คอปก่อนเดี๋ยวรอตาแจ้เข้ามาพร้อมกันดีกว่าแต่แจ้เข้ามาหาเราไม่ได้หรอกคนยี่สิบกว่าคนอะแค่ในป่าก็ สะดุ้งแล้ว
เย้ แม่งได้ของเว้ยกลับบ้านรอ
โอ้โห แม็กกับยาไม่ได้เก็บเลยเก็บแต่ปืนมันได้ปืนมันกับ เอ็น ที วี อ่ะ <laughs> แม่งโดนยิงก่อนกระโดดเข้ากระโดดกลับเลย
นี่ขนาดแหลกแล้วเนี่ยแม่ง